ต้องการให้วัดดูแลสุขภาพตัวเอง พระสงฆ์โดยทั่วไปอาจจะเข้าไม่ถึงในเรื่องของการตรวจสุขภาพ ถ้าเราเปิดโรงเรียนในวัดนี่ก็ทำให้พระได้เข้าถึงเรื่องของสุขภาพอนามัยมากขึ้น แล้วก็ขยายไปยังตำบล ขยายไปทุกหมู่บ้าน ในอนาคตเราจะช่วยรัฐบาลดูแลผู้ป่วยเบาหวาน
มูลนิธิคณะสงฆ์อำเภอสีคิ้วเริ่มต้นจากจุดเล็กๆมาจาก เนี่ยหลวงตาแชร์เนี่ยแหละเป็นผู้เรียเริ่มมาเสนอเราก็มาดูศึกษาดูแล้วมันเป็นประโยชน์ก็อนุมัติเป็นโครงการได้ รับเป็นประธานให้
มูลนิธิคณะสงฆ์อำเภอสีคิ้วมีบทบาทที่สำคัญคือช่วยสนองงานนโยบายคณะสงฆ์6ด้าน คือด้านการปกครอง การศึกษา การเผยแผ่สาธารณูปการ การศึกษาสงเคราะห์ แล้วก็การสาธารณสงเคราะห์ เมื่อทำแล้วเราก็ได้สนองงานจริงๆ เช่น ประชุมในระหว่างคณะสงฆ์กับประชาชน และนอกจากนั้นก็ยังได้ลงตรวจเยี่ยมบ้าน ผู้ยากไร้แล้วก็ได้สงเคราะห์สุขภาพพระสงฆ์ด้วย
สุขภาพของพระเนี่ยแต่ละวัดเนี่ยจะมีพระอาพาธที่หลวงพ่อได้ดูแลการปกครองจะรับรายงานจากความเป็นอยู่ของพระเนี่ยมีประเด็นหลักอยู่2ประเด็นแต่ละตำบลเนี่ยมีแต่เรื่องเบาหวานเนี่ยเป็นเรื่องที่มันลุมเล่าอยู่ทุกวันคณะสงฆ์อำเภอสีคิ้วเนี่ย นัดตรวจสุขภาพพระจำนวนพระสงฆ์เนี่ยทั้งอำเภอเนี่ย ทุกปีปีละ2 ครั้ง
ซึ่งที่จริง งานเหล่านี้เราจะต้องรองบประมาณบ้าง หรือว่าบางครั้งก็ไม่มีงบประมาณและเมื่อตั้งมูลนิธิแล้วมูลนิธิก็สามารถที่จะสนองงานนโยบายของคณะสงฆ์ได้ โดยไม่ติดขัดเพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งของคณะสงฆ์สืบต่อไป มูลนิธิคณะสงฆ์เราก็จะมีกลุ่มจิตอาสาก็จะมาด้วยความคิดแล้วก็ความห่วงใยสุขภาพพระสงฆ์แล้วก็ประชาชนก็อาศัยกำลังใจของกลุ่มอาสาสมัครอันนี้เมื่อเรามาทำโรงเรียนเบาหวานนี่เราก็ได้กลุ่มอาสาสมัครเนี่ยมาช่วยกันดูแล
คณะจิตอาสาแชร์เราจะแชร์กันทุกอย่างค่ะแชร์ในเรื่องของความเป็นจิตอาสาในเรื่องความรู้ความสามารถในเรื่องของเวลาแล้วเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันคิดเราก็บูรณาการงานร่วมกันว่าเราจะสามารถทำอย่างไรดีนะที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของสุขภาพให้พระสงฆ์ได้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็ประชาชนก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการตั้งโรงเรียนเบาหวานคณารามค่ะ
หลวงตาเปิดโรงเรียนเบาหวานหลวงตาก็สนใจในเรื่องของเบาหวานแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองคราวนี้เราก็อยากจะขยายว่าให้ไปเปิดทุกตำบลในวัดพระจะได้ดูแลพระแล้วก็ดูแลสุขภาพตนเองด้วย อาจจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆคือวัดเราไม่ใช่เป็นวัดใหญ่วัดโต แต่ว่าเราก็ต้องการให้วัดอื่นๆเนี่ยมองเห็นว่าวัดเราวัดเล็กๆเรายังทำได้เลย ท่านเป็นวัดใหญ่ใหญ่โตกว่าเราก็ท่านก็ต้องทำได้
หมู่บ้านของเราโชคดีที่มีวัดอาสมอยู่ในหมู่บ้านในชุมชนเราเนี่ยมีคนเป็นเบาหวานเยอะเพื่อที่จะมาเรียนรู้ปรับเปลี่ยนวิธีการรับประทานอาหารและการปฏิบัติทีนี้หลวงตาก็จะมาให้ความรู้ ธรรมะปนกับการใช้ชีวิตประจำวันเกี่ยวกับเรื่องโรคเบาหวานเนี่ยหลวงตาจะมีข้อมูลดีมากค่ะที่จะมาสอนชาวบ้านเนาะ
เมื่อเราทำมารุ่น2รุ่นแล้วเราก็มองเห็นว่าถ้าเราลดมาดูเรื่องอัตราของกลุ่มเสี่ยงเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มเสี่ยงเนี้ยเป็นผู้ป่วยเบาหวานรายใหม่มันก็เป็นการลดภาระของทางโรงพยาบาลผู้ป่วยเบาหวานจะมากขึ้นเพิ่มขึ้นเสร็จแล้วก็บุกเข้าไปทางโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ตั้งรับไม่ได้แต่พอเรามาเปิดเบาหวานหลวงตาก็ได้ถามท่านว่าเป็นไงครับโรงเรียนเบาหวานให้ประโยชน์อะไรแก่ท่านบ้างท่านบอกว่าโอ้มาตรงนี้ได้ความรู้มากมายเลยทั้งผู้ป่วยเองทั้งคุณหมอทั้งอะไรและเราก็ได้สบายใจที่ท่านได้ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ดูแลอย่างยั่งยืนได้ด้วยแล้วก็ได้ความรู้ด้วยเพราะนั้นมันเป็นประโยชน์มหาศาลสำหรับท่านเอง
คนไข้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในหมู่บ้านก่อนนะคะพอมันเกิดความสำเร็จว่าโรคเบาหวานหายได้จริงนะคะเบาหวานลดลงจริงชาวบ้านใกล้บ้านเรือนเคียงอะค่ะจากบ้านใกล้ๆเนาะหมู่ใกล้ๆกันเนี่ยเขาก็เริ่มเข้ามาในวัด
หมอต้อยให้มาเจาะน้ำตาลปลายนิ้วได้400กว่าคือมันไม่ใช่แล้วเพราะว่าน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงมากสูงกว่าทุกคนในโรงเรียนเบาหวานเนี่ยค่ะเขากลัวเราช็อกพอโครงการนี้มาบอกผู้ช่วยว่าผู้ช่วยหนูเป็นเบาหวานนะหนูก็อยากหายค่ะพี่ทำไงคือเราไม่มีสิทธิ์แล้ว ทีนี้หลวงตาแชร์ก็ว่าเอามาเลย
คนที่ฉีดอินซูลินเขาก็ห้ามเข้าโรงเรียนนี้เพราะว่าหมอเขากลัวเรื่องภาวะ hypoglycemia ชีวิตคนไข้เป็นสิ่งสำคัญเนาะหลวงตาก็นักเรียนเขาอยากเรียนมากคือเขาอยากหายก็ขอเข้ามาเรียนด้วยเราก็เลยอนุญาตก็ทดลองกันดู
อย่างเรามาเรียนวันศุกร์ใช่ไหมคะอีก6วันเราไม่ได้เรียนแต่เราต้องส่งอาหารเช้าว่าเรากินข้าวอ่ะตักแบบไหนทัพพีพูนทัพพีปาดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาหารมีอะไรบ้าง
เรามีระบบกลุ่มส่งทางไลน์ด้วยเนาะอย่างเช่นเราให้ความรู้กับเขาไปเนี่ย ให้ความรู้ว่าต้องกิน อะไรได้กี่ อะไรบ้างเราก็ให้เขาส่งการบ้านโดยการถ่ายรูปส่งไปทางไลน์แล้วเราพี่ก็จะเป็นคนประเมินผลว่าค่าควรจะลดลงหรือเพิ่มอะไรเข้าไปทุกคนจะมีการบ้านทำทุกวันต้องส่ง
ข้าวเยอะเกินนะเอาออกอีกอะไรค่ะหรือว่า เราควรกินกล้วยได้กี่ลูก ประมาณนี้แตงโมกี่ชิ้น ไข่ต้มควรรับประทานไข่ต้มทุกมื้อ
สื่อทางโทรศัพท์มันสอนเราบรรดาหมอเนี่ยก็จะบอกเราว่าเป็นเบาหวานต้องคุมยังไงอะไรไงน้ำตาลหนูลด อาทิตย์แรกจาก300กว่าเหลือ200จาก200กว่าก็เป็น100ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
มีหมอต้อยที่เข้ามาช่วยค่ะอย่างจริงจังค่ะคุณหมอเข้ามาจริงจังมากเพราะมันจึงเกิดความสำเร็จ
ข่าวหนูเนี่ยมันไปทั่วหมดเลย ทุกคนที่มาดูงานมาอะไรจะมาสัมภาษณ์หนูมาดูงานแม้กระทั่ง แพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนูต้องหิ้วสมุดเบาหวานมาให้เขาดูด้วยคือเราโกหกเขาไม่ได้ใช่ไหมคะเขาต้องมีแบบน้ำตาลเหลือเท่านั้นนะล่าสุดเหลือ เหลือ 7.2 จาก 15.1 หมอบอกว่าเหลืออีกนิดนึงนะพรสวรรค์สู้ๆพอวันที่ 11 เนี่ยค่ะเดือนนี้นะ 11 เหลือ 6.6 คือปกติคุณพรสวรรค์ดีใจด้วยนะคุณหยุดฉีดหยุดกิน ตอนนั้นนะพี่น้ำตาไหลตรงนั้นเลยนะ
ตอนแรกพี่ก็ไม่คิดว่ามันจะสามารถทำได้ มันจะทำได้เหรอยังสงสัยอยู่เคสตัวอย่างของพี่พรสวรรค์ที่ทำได้ มันก็เป็นกำลังใจให้เราว่าคนอื่นน่าจะทำได้เหมือนกัน แล้วก็ปรากฏว่าทำได้จริงๆ ก็คือตามกันมา โดยเฉพาะรุ่น2นี่ก็คือเขาก็จะเอาจริงเอาจังมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีกฎกติกากันมากขึ้น สัปดาห์นี้น้ำตาลไม่ขึ้นนะ ถ้าน้ำตาลขึ้นจะถูกปรับ10 บาทอย่างเงี้ยค่ะ
งานมูลนิธิของเราก็พอไปได้สวย เพราะว่ามันเป็นงานสาธารณะจริงๆ เราไม่ใช่ทำเพื่อพระสงฆ์อย่างเดียว เราทำเพื่อพี่น้องประชาชนด้วย
หากว่าเราขับเคลื่อนตรงนี้นะคะเข้ามาอยู่ในวัดก็จะทำให้กิจการของงานส่งในเรื่องของการเผยแผ่การที่ประชาชนจะไม่ได้ทำบุญเพียงแค่วันสำคัญหรือวันพระเท่านั้นแต่เรายังจะสามารถที่จะให้เป็นกิจกรรมของชุมชนค่ะเข้ามาร่วมทำบุญเป็นวันเดียวกันกับที่ประชาชนได้มาตรวจสุขภาพด้วยนะคะเราก็จะมีโอกาสเชื่อมสัมพันธ์ตรงนี้ให้วัดกลับมาเป็นศูนย์กลางของความสำคัญของพระพุทธศาสนาและก็พระพุทธของพุทธศาสนิกชนอีกครั้งหนึ่งเช่นกันค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือประชาชนไม่ต้องไปต่อคิวที่โรงพยาบาลยาวๆค่ะแล้วไม่ต้องเสียเวลาเป็นวันๆนะคะแต่ว่าสามารถที่จะจัดเวลามาเพียงครึ่งวันค่ะมาทั้งรับความรู้แล้วก็มาร่วมกิจกรรมกับทั้งที่วัดนะคะ
ต้องมีศรัทธาเป็นทุน บุญเป็นกำไร ปัญญาเป็นตัวแก้ไข น้ำใจคือพลังทุนทางสังคมอันยิ่งใหญ่ของแผ่นดิน พลังจิตอาสานี่จะต้องเริ่มต้นด้วยศรัทธา เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เอาเงิน เป็นตัวตั้งศรัทธานะ แต่ว่าเอาพลังของศรัทธาเป็นทุน เอาพลังของศรัทธาเป็นทุน แล้วก็ขยายงานต่อไป เงินเป็นเพียงผลพลอยได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นงานนี้สำเร็จได้ด้วยพลังศรัทธาของกลุ่มจิตอาสา ภายในล้วนๆ แล้วก็ขยายไปยัง ตำบล ขยายไปทุกหมู่บ้าน คราวนี้เราก็คาดหวังไว้ว่าเราสามารถที่จะช่วยรัฐบาลได้ส่วนหนึ่ง ในการที่ ดูแลผู้ป่วยเบาหวาน แล้วก็ไม่เป็นการ รบกวนทางโรงพยาบาลจนเกินไป